มอ สวัสดีจ้า แมวจ๋า เธอมาจากไหนกัน ฮะ เธอมาจากไหน เธออยู่บ้านไหน มาอยู่บ้านยายนะฮะ ฮะ มี ไอ้บุญหลง โอ้ย บุญหลง มาทางนี้ มาทางนี้ นี่ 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 เอานั่งลง นั่งลง นั่งลงเร็วๆ นั่งลง ไปไหนมา ฮะ มาพักผ่อนเหรอ โอ้ ไม่มีบ้านอยู่ใช่ไหม มาอยู่บ้านยายเหรอ ฮะ มาแล้วอย่าไปหา อย่าซนอย่าดื้อเด้อ โอ้ย เหนื่อยหลาย ไปไหนมาเนาะ เหนื่อยเนี่ยฮะ ฮะ บุญหลง บุญหลง จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เบบี้ จ๊ะเอ๋ เออ ไอ้บุญหลงมันตัวสวยว่ะ มันอ้วน มันยาวว่ะ บุญหลงเอ้ย จ๊ะเอ๋ ง่วงเหรอ ง่วงมากใช่ไหมเนี่ย ง่วงนอนเหรอ ฮะ ดูดิ ตาป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอะ อะ อะ อุ้ย หลับ บุญหลงนอนหลับ บุญหลงง่วงหลาย โอ้ย ไอ้เจ้าบุญหลง เจ้าบุญหลงมันนอนตัวยาวเบ้อเร่อเลยปุ่น อู้ มาเมียว มาเมียว เมียวจ้า เมียว เมียว สวัสดีเอฟซีที่หนูจ๋า บุญหลงเอ้ย สวัสดีเอฟซีจ๋า อย่าลืมมาดูคลิปให้ยายหนูนะคะ เดี๋ยวยายหนูไม่ให้กินหัวอาหารนะคะ เออ มาดูคลิปให้คุณยายหนูหน่อยนะครับ บอกสิ สวัสดีเอฟซีสิจ๊ะ บุญหลงจ๋า บุญหลงเอ้ย เฮ้ย ไอ้เจ้าบุญหลง มาจากไหนเนาะ มาอยู่บ้านยายน้อยเนี่ยฮะ พวกเธอมาจากไหนกัน ฮะ อยู่บ้านไหนกัน เขาไม่ให้อยู่ใช่ไหม มาอาศัยบ้านยายเหรอลูก หืม หืม มาแล้วเป็นเด็กดีนะ เข้าใจไหม เข้าใจไหม บุญหลง เป็นเด็กดีนะ กระดิกหาง ดิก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  เร็วๆ กระดิกหาง ถ้ามาอยู่บ้านยายไม่ซน กระดิกหาง กระดิกอีกที ดิกหาง ดิกดิก ดิกดิก เอาเร็วๆ มาอยู่บ้านยาย กระดิกหาง ถ้าไม่ซนเอากระดิกหาง ดิกดิก อ่ะ บุญหลงกระดิกหางเร็ว กระดิกหาง ดิกดิก ดิกดิก โอ้ น่ารักจัง โอเคนะคะ แม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อ มาหยอกกับบุญหลง ไอ้เจ้าบุญหลงมันหลงทางมาอยู่บ้านยายน้อย สวัสดีเอฟซี หนูไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ปุนปุน ดูคลิปให้ยายหนูหน่อยนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ